สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงโอ้ยลมหนาวมาก ลมพัดเย็นๆนะคะชมวิวชมบรรยากาศ บรรยากาศลมหนาวมาแล้วท่านผู้ชม เรือเลี้ยวแล้วนะคะมาสามหัวเรือลากค่ะ ว้าว ลมตึงเลย ลำซ้ายมือเลี้ยวแล้วก็ไหลเลยนะคะท่านผู้ชมแพให้อาหารปลาบังอยู่นะคะ เรือรับนักท่องเที่ยวออกมาจะทันไหมเอ่ย ทันไหมทันไหม เรือก็จะเข้านะคะ ว้าว เลี้ยวมาแบบสวยๆนะคะท่านผู้ชมโอ้โหลมแรงจัง บรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะปลายฝนต้นหนาวลมเริ่มแรงวันนี้มาถ่ายคลิปเรือลมแรงมากท่านผู้ชม ลมแรงสำหรับเดือนนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ สามหัวเรือลากจูงค่ะท่านผู้ชมพ้น ปีกัปตันสามหัวเรือลากก็พ้นแยกน้ำวนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรือโป๊ะลำแรกอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะแล้วก็ตามด้วยลำที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามาทั้งหมดกี่เรือโป๊ะ เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะชุดนี้เรือโป๊ะมีหลายขนาดเนาะอย่างที่ตุ้มเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะเรือโป๊ะมีหลายขนาดมากๆ อืมลำนี้ก็เอียงมาเลยนะคะ ดึงมาแบบเอียงเอียงสไลด์สไลด์สวยๆของพี่กัปตัน ฝีมือฝีมือ มองหน้าไปหันมองหลังไป ว้าวนกแตกตื่นนะผู้ชม เป็นกันว่อนเลยค่ะ อืม สามเรือโป๊ะค่ะท่านผู้ชม เรือโป๊ะเป็นของ STR นะคะ เรือโป๊ะ STR นี่มาจากทะเลนะคะท่านผู้ชม สังเกตดูนะคะ คุมเปอร์เซ็นต์ผ้าใบมาอย่างแน่นหนา ตีสลักมาอย่างเรียบร้อย ตีสลักแบบนี้สินค้ามีมูลค่านะคะ ไม่ใช่ถ่านหินนะคะท่านผู้ชม ต่อเรือก็บรรทุกหลายอย่างนะคะ มีข้าวโพด มีกากปาล์มมัน ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยท่านผู้ชม ไม่ได้บรรทุกมาแต่ ถ่านหินหลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาถามว่าแม่ตุ้มถ่านหินใช่ไหม ไม่ใช่นะคะบรรทุกหลายอย่างนะคะท่านผู้ชม อุปกรณ์การเกษตร ถั่ว <laughs> มีชาวเรือบอกว่าแม่ตุ้มเดี๋ยวเรือเกษตรมาเรือเกษตรมาคืออะไรคะเรือเกษตรอ๋อ พวกถั่วค่ะถั่วข้าวโพดกากมันกับปาล์ม หลายชนิดนะคะไม่ได้บรรทุกแต่ถ่านหินนะคะเดี๋ยวเราก็มาชม ขบวนเรือนะคะวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะแม่น้ำป่าสักนะคะจุดที่ตุ้มยืนอยู่แม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรือเข้าโค้งด้านทิศตะวันออกอยู่นะคะ ทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงท่านผู้ชมโค้งหักศอก มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาถามตุ้มว่าแม่ตุ้ม เจดีย์องค์สูงนั่นน่ะที่เห็นนะมันเจดีย์อะไร ตุ้มขยายให้ดูนิดนึง นู่นนะคะ เจดีย์โน่นนะคะ เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะท่านผู้ชมสะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ วัดเก่าวัดโบราณเยอะมากโอ้ยลมแรงสักหน่อยลมแรงมากวันนี้มาถ่ายเรือให้ท่านผู้ชมชมวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เจอลมแบบนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ โอ้โหเรือสไลด์สวยมาก สไลด์สวยมากท่านผู้ชมเข้าโค้งนะคะ สามหัวเรือลากจูงหนึ่งเรือขนาบข้างสังดึงสามเรือโป๊ะหนึ่งเรือตรงท้ายเรือขนาบข้างถอดออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหมดหน้าที่เนาะ เรือกระบวนนี้เลี้ยวไปเลยไปเจอตอม่อสะพานสามตอม่อติดติดกันเลยนะคะตอม่อสะพานปรีดีดำรงตอม่อเข้า สะพานเข้าเกาะเมืองอยุธยาท่านผู้ชม เราก็จะไปเจอโค้งตัวเอสโค้งหักศอกเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ โค้งตัวเอสกลับหัวเนาะเราก็จะไปเจออีกโค้งหนึ่งเอาไว้สามสี่โค้งก็จะถึงนครหลวงท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบนาฬิกากว่าๆนะคะ กว่าพี่กัปตันจะถึงจุดหมายปลายทางก็นั้นรวมเที่ยง เที่ยงกว่าๆกว่าจะได้นอน พี่กัปตันบอกว่าผมยังไม่ได้นอน <laughs> ยังไม่ได้นอนอีกแล้วเหรอ <laughs> สามวันสามคืนท่านผู้ชมก็จะวิ่งมาถึงจุดนี้นะคะสามวันสามคืน อืม ผัดกันขับ มีลูกเรือก็ผัดกันขับมานะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยมีบรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้พี่กัปตันเข้าโค้งไปสวยๆนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากไปฝนต้นหนาวลมพัดเย็นๆท่านผู้ชม ว้าว ต้องร้องว้าวเลยนะ <laughs> วิวอยุธยาต้องร้องว้าวนะคะท่านผู้ชม ว้าว เห็นไหม ตุ้มขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะวันนี้ที่ตุ้มถ่ายนักท่องเที่ยวจะไม่หนาตานะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่แล้วก็ไว้เป็นวันธรรมดาด้วยเนาะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชม ขอบอก <laughs> ขอบอกอีกแล้ว ว้าว บรรยากาศดีนะคะ เห็นไหมเนี่ย แต่ลมแรงไปหน่อย ลมเย็นนะคะสะดวกมาเที่ยว เมืองมรดกโลกนะคะ อยุธยาท่านผู้ชม มาได้ทุกวันนะคะ มาแล้วก็จะมาเจอเรือขบวนเรือลากจูงแบบนี้ทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักนะคะ ลุงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ จบด้วยนักท่องเที่ยวให้อาหารปลา อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกท่านเลย ไปแล้วนะคะ